ร.9ท่านเคย ดำรัสเอาไว้นานมาแล้วนะซึ่งเป็นคำที่ พวกเราฟังแล้วมันเข้าใจง่ายที่สุดเลยต้องเข้าถึงหรือต้องไปที่ไปรู้แล้วก็ไปเข้าใจ
ค่ะ ค่ะ
แล้วจึงจะพัฒนาได้ถ้าไม่เข้าถึงไม่เข้าใจก็พัฒนาไม่ได้
ค่ะ ค่ะค่ะ
เนี่ยครับเป็นบทเรียนที่สำคัญ
ถูกต้อง เพราะฉะนั้นคนที่เป็นอาจารย์เป็นนักวิจัยในมหาวิทยาลัยแต่ละพื้นที่ก็ต้องเข้าถึงชุมชนเข้าถึงคนในพื้นที่
ครับ ครับ จริงๆเลยครับ ถูกต้องถูกต้อง
เหมือนที่อาจารย์บอกว่าเอ๊ะอย่างคนทางใต้ที่เขาเป็นมาลายูเนี่ยก็ต้องเข้าใจเขานะว่าเป็นยังไงคนในมหาวิทยาลัยขอนแก่นก็ต้องเข้าใจว่าในภาคอีสานเนี่ยเป็นยังไง
ใช่ครับ ใช่ ใช่ครับ
ความต่างก็เลยคือโอกาสใช่ไหมคะอาจารย์โอเคค่ะอาจารย์เล่าว่ามีผลิตภัณฑ์จากอาหารฮารามใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ ใช่ครับใช่ครับ
ตรงนี้อาจารย์มองว่าเป็นจุดแข็งของมอเลยไหมคะที่ทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นสามารถเรียนรู้ได้
ใช่เลยครับ คือสิ่งที่เรา เรียนรู้เนี่ยนะครับเราคงจะเรียนรู้เพื่อทราบว่าเขาจะมีแนวทางพัฒนาแล้วก็ช่วยพื้นที่ของเขาอย่างไรเหตุผลที่มันมีความสำคัญมากสำหรับเขาก็คือว่า เขาอยู่ในชุมชนของมาเล
ค่ะ
ซึ่งชุมชนมาเลตรงนี้เนี่ยมันโยงไปหาชุมชนของมุสลิมในอินโดนีเซีย ซึ่งเป็นประชากรที่มากมายมหาศาลเขาก็มีข้อสรุปเลยว่าถ้าเขามีความถนัดในเรื่องอาหารที่ทางมุสลิมสามารถที่จะรับประทานได้นะครับ มันก็มีตลาดเมื่อคือมาเลย <laughs> สำหรับเขานะครับเป๊ะเลยอันนี้เป็นข้อที่ผมชื่นชมมา
ถูกค่ะถูกค่ะ